อ่าสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเปิดบล็อก ฉลองยูกิโอครบ ยี่สิบ ปีนะครับ wave สองกันนะครับ นี่เลย เราจะเปิดทั้งหมด สองบล็อกนะครับ หนึ่งบล็อกเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ซองอ่ามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรกันบ้าง เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เราจะตัด ทีหลายๆซองกันไปเลย เสร็จแล้วก็โยนทิ้งไป ชิง ใบแรกครับเทนคิทิชูล่าครับ ชูลิตชูลิตนะฮะ อ่า ตรงต่อมาครับดาร์กลอดาร์กลอมา ประตูหกเซียนและซีเคตออกเป็นเวสเซอร์ออสไอใหม่นะครับนี่ ต่อไปครับดาร์กลอมาอีกแล้วครับ อ่าต้องบอกไว้ก่อนว่าซองนี้ เป็นระดับเป็นเคลือบทุกใบนะครับ เนี่ยการ์ดลื่นดีมาก นี่ครับ หายครับ วานิตี้ครับเทนคิ บิโอเนกครับออกเป็นอันต้าครับ ชิงเอฟเฟกเวลเลอร์ ชาดอฟิวชั่น นะฮะ นี่คือพระเจ้า สองพัน ที่เป็นซูเปอร์ เคลือบด้วยครับสวยงามจริงครับ ของดีๆในบล็อกนี้มีอะไรบ้าง มีกระต่ายครับที่ทุกคนตามหาอยู่กว่าจะรี มาดูดีกว่าจะได้สักใบไหม ก็คือยูกิอุซากินะฮะกระต่าย เดี๋ยวลองมาดูกันดีกว่า ชิง นี่ครับนกดีดครับนกดีด ชึบ อืม ชิงทรีชูล่าครับออกเป็นอันต้านะครับ ซองสุดท้ายแล้วกระต่ายล่ะ เลือกไม่ออกเกลือกันดีกว่า สำหรับบล็อกแรกนะครับก็เกลือไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูบล็อกต่อไปกันเลยครับ อ่าบล็อกที่สองนะครับมาดูดีกว่าจะได้กระต่ายบ้างไหม มาเปิดเทียร์สองความลุ้นกันดีกว่า ชิง ชึบซูเปอร์ออกเป็นตัวอะไร มันต่อไปนะเผื่อจะมีกระต่ายออกเป็น ก็ยังไม่มานะครับ Shadow Fusion Teleport ฉุกเฉิน Exceed ครับ ก็มาเป็น เอ็ม เซเว่น อือหือ มันคือของใหม่ กันต่อนะฮะ เก้าอี้มาก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ยังไม่มีอะไรน่าพีคที่เหมือนจะเป็นเกลือนะฮะวันนี้ สุด อ่าครับฟอยมาครับขอให้เป็นกระต่าย จะมาดูกันทีละใบนะครับ ตายไหม ซิงโคครับซิงโคมา ชิง บิโอเน็ก มาจะหมดแล้ว มาต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อไป ชิง เหลือฟอยล์ใบสุดท้ายนะครับขอให้เป็น อุซากิ ละกันนะ ซิงโค ยังไม่ใช่ฟอยล์ยังไม่ใช่ฟอยล์ เหลือสองซองสุดท้ายนะครับ มาดูกันทีละใบ ชิง ขอเป็นสีส้มสีส้มสีส้มครับสีส้ม สีส้มมาครับ ขบวนขบวนขบวน ชิงแล้วก็ออกมาครับสองบล็อกได้ใบเดียวนะฮะ ในที่สุด สุดท้ายครับ ครับจบไปแล้วครับกับการเปิดเกลือเป็นจำนวนสองบล็อกนะครับ นี่เอ้าเหลือซอง ชิง นี่ครับชิงปิด ไลฟ์ชิง